Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right.
สวัสดีครับวันนี้พบผมวิชัย ptt ครับวันนี้มาอยู่กับสาลี่ดำนะครับสาลี่ดำช่างเขียวนะครับ ก็ตัวนี้กว้างที่190ยาวที่3เมตร50นะครับเป็นดัมแบบใช้ดัมมือนะครับ ในราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ 65,000 บาทนะครับ ใช้เหล็กรางน้ำ5นิ้วเสริมด้วย3นะครับ หูลากขนาดใหญ่นะครับ ก็ตัวนี้สามารถลากอ้อยได้นะครับเพราะว่า ทำไม่เต็ม เพื่อว่าที่จะเอาอ้อยทับข้างบนได้นะครับ อันนี้ก็เป็นยาง825ขอบ16นะครับ ยางเปอร์เซ็นต์กระทะใหม่นะครับเป็นเพลา600 110ครับ นี่มีสะท้อนแสงไฟท้ายให้นะครับ มีฝาท้ายแบบเปิดด้านข้างนะครับ ก็ความสูงข้ออยู่ที่1 เมตรนะครับ ตอนนี้คันนี้จะไปส่งที่ นัดกับลูกค้าที่อำเภอปะทายไม่ใช่แยกปะทายนะครับแยกปะทายนะครับ ก็ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรวิชัยครับ 083 338 3507 083 338 3507 ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวก็ไปเจอกันที่ ว่าลูกค้าแต่คันนี้ลูกค้านัดมารับนะครับเพราะว่าลูกค้าอยู่ที่อำเภอ หนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับแต่ว่าจะนัดกันแค่ประทายเพราะว่าผมส่งได้สุดฟรีได้แค่นั้นนะครับผมที่เหลือลูกค้าก็มาลากเองนะครับ ประมาณนี้นะครับเป็นดั้มมือนะครับ ใช้มือยกเอานะครับ คลิปนี้ก็อันนี้ก็มาส่งลูกค้าที่แยก หนองกี่แยกศรีดา อันนี้จาก จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ก็ส่งเปลี่ยนทายนะครับพอดีว่ามันอยู่ในจุดที่ เราส่งฟรีนะครับลูกค้าก็เลยเอารถมารับเองนะครับอันนี้คือรถผมนะครับกดหางเรียบร้อยครับ ทีนี้ลูกค้ากำลังไปนะครับกำลังถอยไปนะครับ ไปแล้วครับ ลูกค้ามารับ กลางทางเขาเรียกว่าคนละครึ่งทาง เป็นรถพ่วงนะครับของช่างเขียวนะครับเป็นดั้มมือนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ